สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ Stallion centaur 250 Max นะครับผม เป็นสไตล์คาเฟ่นะครับ หล่อๆเลยคันนี้ครบๆเลยนะครับใครหาอยู่ทรงนี้นี่ จบๆเลยนะครับคันนี้ ดูทรงนะครับ ของแต่งมีเยอะนะครับผม ลองดูตามภาพเลยนะครับ ชุดสียังสวยอยู่นะครับผมสีเดิมนะครับจะมีกากเพชรนิดนึงนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับผม ตัวเครื่องเดิมๆนะครับใส่คาบูเอ็นโปนะครับผม เสียงเพราะๆเลยนะครับ ทรงมาได้จัดเลยนะครับคันนี้ ไมล์อยู่ 24,000 นะครับผม เสียงโหดๆเลยนะครับรุ่นนี้ ใครหาอยู่นี่ต้องรีบจัดแล้วนะครับไปไวแน่นอนนะครับผม ตรงนี้มีลักยิ้มนิดนึงนะครับผมเล็กน้อยนะครับ เหมือนปากกาจิ้ม2จุดนะครับผมเล็กๆโดยรวมไม่ค่อยเห็นนะครับด้วยความที่เป็นสีดำนะ เครื่องฝั่งนี้สวยเลยนะครับ เดินเบานะครับเหมือนจะดับนะครับผมแต่ก็ไม่ดับนะครับ เสียงโหดๆเลย แต่งมาเยอะพอสมควรนะครับคันนี้เดิมๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับผมคันนี้หล่อๆแล้วนะครับซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับขี่แค่นี้ก็หล่อได้นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ